รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 นางเพ็ญพร ดุสอน ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนหนองตอกแป้นหนองมั่งวิทยา ข้อมูลทั่วไป โรงเรียนหนองตอกแป้นหนองมั่งวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 11 บ้านหนองตอกแป้น ตำบลสระคู อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 2 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวน 58 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมให้มีการพัฒนาสื่อและเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดให้มีการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกของสถานศึกษา จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับ 7 ในการเข้าร่วมการแข่งขันการจัดสวนถาดแห้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ด เขต 2 ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สร้างโอกาส และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารการจัดการศึกษา ตามบริบทของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐาน และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 4 การบริหารชุมชนและเครือข่าย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ร่วมลงนาม MOU โครงการสถานศึกษาสีขาว การดำเนินงานกับชุมชนอย่างยั่งยืน เพื่อแก้ปัญหายาเสพติดตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ในรอบ 6 เดือนนี้ ได้รับความร่วมมือจากชุมชน ปรับปรุงลานกิจกรรมหน้าอาคารเรียน เป็นจำนวนเงิน 56,000 บาท ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมการประชุม อบรม พัฒนาตนเองและวิชาชีพ และมีการอบรมทางออนไลน์ การศึกษาดูงาน ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอ วิธีการดำเนินงานประกอบด้วย 6 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ประชุม วางแผน เตรียมการ ขั้นตอนที่ 2 ตรวจทานข้อมูลให้ชัด ขั้นตอนที่ 3 ปฏิบัติการนิเทศแบบกัลยาณมิตร ขั้นตอนที่ 4 ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผล ขั้นตอนที่ 5 ค้นหาแนวปฏิบัติที่ดี ขั้นตอนที่ 6 พัฒนาและปรับปรุง ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณระดับครู 70%ครูได้รับการส่งเสริมด้านการคิดเชิงระบบ และนำทักษะการคิดนี้ไปพัฒนาผู้เรียน ระดับผู้เรียน ผู้เรียนระดับปฐมวัย มีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาที่เป็นไปตามวัย ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 อ่านออกเขียนได้ คิดคำนวณได้ และได้พื้นฐานภาษาอังกฤษ ส่วนสาระอื่นๆ บูรณาการการเรียนรู้กับวิถีชีวิตประจำวันของผู้เรียน ระดับโรงเรียน โรงเรียนได้จัดการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐาน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของผู้เรียน และพัฒนาสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับผู้เรียนทุกคน และเสริมสร้างผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง สร้างโอกาสการเรียนรู้ตลอดชีวิต และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตัวแทนศูนย์สอบโอเน็ตระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประธานสนามสอบ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประธานสนามสอบ RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประธานกรรมการตัดสินการแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมายและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อราชการ